ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official พาชมบรรยากาศในโดมครับพี่น้องยามเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องบ่ทันมีหยังครับ ตอนนี้ก็วงสองเพิ่นก็ ตั้งเวทีไว้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับก็ นำรถลังรถชุดออกมา เตรียมทำความสะอาดครับ นี่ครับ เพิ่งจะขยับรถเข้ามาครับบ่ทันได้ เคลียร์ทำความสะอาดครับ ตั้งเวทีแล้วก็รอ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังครับ ส่วนบอลก็เพิ่งจะ ปัดกวาดเช็ดทำความสะอาดภายในรถครับพี่น้องภายในรถบัสเรา ค่อนข้างอับครับเคลียร์ทำความสะอาดออก เป่าฝุ่นเป่าหยังครับ จะเป็น เงียบๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่า น่าจะเริ่มพากันทยอยกลับบ้านครับพี่น้อง เป็นตมเป็นดินเนี่ยครับก็เคลียร์ทำความสะอาดเคลียร์ออกแล้วก็ กำลังเคลียร์ เปิดประตูไว้ครับประตู ทั้งประตูฉุกเฉินทั้งประตู เข้าออกทั้งสองด้านสามด้านครับทั้งคนขับครับ ระบายอากาศครับกลิ่นอับค่อนข้างอับครับ ก็ผ่านไปแล้วครับ เป็นมื้อวันที่สองครับพี่น้อง อีกสี่มื้อครับพี่น้อง กำลังว่าจะออกไปหากับข้าวกับน้ำกินแล้วก็กลับมาพักผ่อนครับพี่น้อง นี่ก็รถ จอดหลายครับน่าจะเดินทางกลับบ้านกันเบิดแล้วครับพี่น้อง พากันพักผ่อนครับน่าจะเดินทาง เพราะว่าเมื่อวานก็ช่วงแลงๆก็ เห็น กินข้าวกินน้ำพากัน พบปะพูดคุยกัน ก็ บางส่วนก็น่าจะรอครับ รอรับเงินออมเงินรอบสุดท้ายครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับ วงสองก็ วงหนึ่งก็ยังงานอีก ดูแล้วครับก็น่าจะยังอีกบ่กี่งานครับพี่น้อง ก็จะเดินทาง ก็จะปิดฤดูกาล บ้านใหญ่ก็กำลังซ่อมแซมครับพี่น้อง บรรยากาศพักผ่อนครับ ครับ นะบ่มีหยังหลายครับพี่น้องสี่มื้อห้ามื้อช่วงนี้ก็บ่ค่อยมี บ่ค่อยได้ถ่ายหยังให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เพราะว่า อยู่ที่โดมก็เป็นเงียบๆครับช่วงนี้ ก็จั่งใดถ้าจะมีความคืบหน้า มีอาการมีการซ้อมมีการเตรียมตัวอิหยังจั่งใดก็ อยากจะอัปเดตให้พี่น้องรับชมเรื่อยๆครับ นี่ก็เอาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องรับชมไปก่อนครับพี่น้อง รถจอด เก็บต่อแถวครับเดี๋ยว ช่วงแลงๆครับอาจจะหาสถานที่ครับเอา เช็ดรถเช็ดลา เคลียร์รถเคลียร์ลาไว้ครับพี่น้องทำความสะอาดไว้ แต่ว่าออกไปก็ แดงจึ่งครึ่งคือเก่าครับ ก็ยังทำการพักผ่อนกันครับพี่น้อง พักผ่อนกันยาวเลยครับ ก่อนที่มารอลุ้นอีกทีก็งานซอเบียร์ครับ อยู่เมืองเลยครับ ว่าผลสรุปสิเป็นแบบใดครับพี่น้อง บ่แม่นกลับบ้าน
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
คลิปหน้าจักสิได้ถ่ายบ่บุ บ่มีหยังถ่าย
<laughs>
บรรยากาศก็มีส่ำนี้ครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายครับ ก็จั่งใดก็บอลก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ที่คอย support ที่คอยเบิ่งคลิปให้ตลอดครับพี่น้อง ก็สำหรับมันก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ